ทำมาหากินได้ถ้าเกินสามเดือนก็ว่าอีกที ว่าจะหาคนที่ไหนแค่นั้นเอง สบายใจยังล่ะ นะยืนยัน เมื่อวานก็ขอโทษเลยเพราะไม่ได้เจตนาจะพูดให้เข้าใจอย่างนั้นผมต้องการให้เข้าใจว่าเออมันใช้เงินกันยังไงแต่ไม่ได้ว่าว่า ไม่แน่นอนจะไม่เงินอีกแล้วอะไรทำนองเนี่ยตอนนี้กำลังดูทั้งแรงงานประกันสังคมทั้งในระบบนอกระบบคุณอิสระ กำลังดูเรื่องเกษตรกรใช่ไหม แล้ววันนี้เข้าเรียนทั้งหมดนะเกษตรกรมีตั้งหลายประเภทใช่ไหม บางการมีผลกระทบมากผลกระทบน้อยอันนี้ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลก็ต้องมีมาตรการตรงนี้ในการคัดกรองนะ ก็ก็ยากบ้างง่ายบ้างทันใจบ้างไม่ทันใจบ้างต้องขอโทษกันแล้วกันนะแต่มันเป็นมาตรการที่ต้องระมัดระวังที่สุดในการใช้เงินจะต้องมีการตรวจสอบภายหลังทุกอย่างผมก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นในระยะหลังผมทราบดีว่าทุกคนเดือดร้อนและเดือดร้อนเวลาเดียวกันด้วย แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องทยอยดำเนินการยืนยัน สามเดือนโอเคไหมจ้า